คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเบิ่งวิธีการในการใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากพรานหมีนะครับ เพิ่นจะพาพวกเฮานะครับ ไปใส่เบ็ดปลาไหล ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายๆ นะครับ หาเวลาในการใส่เบ็ดปลาไหลนี่ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ประมาณ 2-3 นาทีก็ได้ปลาไหลแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เฮาก็พากันหาฮูปลาไหลก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยเคลียร์หาฮูปลาไหลนะครับ มันจะอยู่ตามฝั่งขอบสระน้ำนะครับ ตามขอบสระน้ำก็จะมีฮูปลาไหลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะครับ สำหรับพรานหมีนะครับ เพิ่นก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตอนนี้เฮามาหาถึงสระที่สองนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นจะพ้อฮูปลาไหลที่เพิ่นต้องการแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเคลียร์เบิ่งอยู่ นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นฮูปลาไหลที่เพิ่นบอกนะครับ ตัวนี้อยู่แน่นอนเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการนะครับ เพิ่นว่าใช้เวลาบ่โดนนะครับ ในการที่จะได้ปลาไหลขึ้นมา หลังจากที่เฮาพ้อฮูปลาไหลแล้วนะครับ ก็ตกแต่งบริเวณโดยรอบแหน่จักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ทำการใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับ เหยื่อในการใส่เบ็ดนะครับ เหยื่อในการใส่เบ็ด เฮาใส่หมูนะครับ ใส่หมู นี่คือเบ็ดนะครับ ที่เฮาจะเอาไปใส่ปลาไหลนะครับ ก็เป็นสายเอ็นของเฮานี่แหละครับ แล้วก็เบ็ดดวงหนึ่ง แล้วก็ฉีกเอาเนื้อหมูนะครับ มาเป็นบางส่วน แล้วก็มาเสียบใส่กับเบ็ดของเฮานะครับ นี่ครับ วิธีการ เนี่ย เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ ขอดเนื้อหมูเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เฮาก็จะได้เทิงเบ็ดเทิงเหยื่อนะครับ พร้อมที่จะเอาไปใส่รูปลาไหลแล้วนะครับ เอาไปเบิ่งวิธีการใส่นำกันนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ลงไปหาฮูปลาไหลแล้วนะครับ ค่อยๆ นะครับ ลงไป เพราะว่าขอบสระนะครับ มันลื่น มันชันนะครับ เนี่ย เพิ่นก็หักง่าไม้นะครับ ง่าไม้น้อยๆ นะครับ เพื่อจะผูกเหยื่อเบ็ด อันนี้เพื่อสอดเข้าไปในรูของปลาไหลนะครับ นี่ครับ เพิ่นเอาเบ็ดนะครับ แนบไปกับง่าไม้น้อยๆ นะครับ แล้วก็จะแหย่ลงไปในฮูปลาไหลนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิแหย่นะครับ พร้อมแล้วเพิ่นก็จัดแจงตัดตกแต่งให้ดีนะครับ การใส่ปลาไหลนะครับ แบบนี้ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ถ้ารูนั้นมีปลาไหลก็นาที 2 นาทีก็ได้บางตัวนะครับ แหย่เข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับฮูนี้เพิ่นก็กำลังลองเบิ่งนะครับ จะเป็นจั่งใด เดี๋ยวคอยติดตามไปนำกันนะครับ ว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้นะครับ อ้าว เพิ่นตกแต่งใหม่อีกแล้วนะครับ สำหรับฮูนี้เป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นว่า ว้า รู้สึกว่าจะบ่มีปลาไหลนะครับ ถ้ามีปลาไหลน้ำมันสิดิ้นนะครับ เพิ่นว่า นี่ เพิ่นจกเบิ่งอีกครับ สังเกตนะครับ ถ้าเฮาล้วงมือเข้าไป ถ้ามีปลาไหลนะครับ น้ำมันจะดิ้นล้นออกมานะครับ กระเพื่อมว่านั่นเถาะ นี่เพิ่นกะจกเบิ่ง โอ้ สงสัยฮูนี่สิบ่มีนะครับ